ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ถวิลไม่ยอมแพ้ยื่นอัยการนะครับสูงสุดเนี่ยอุทธรณ์คัดค้านยกฟ้องยิ่งลักษณ์ยันหลักฐานชัดผิดจริงนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามที่เราทราบนะครับที่ศาลมีการยกนะครับคำร้องของคดีที่นะครับนายถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยได้มีการยื่นฟ้องนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในข้อหาที่มีการโยกย้ายกันซึ่งแน่นอนครับว่าศาลได้มีการวินิจฉัยไปแล้วซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็มีข้อมูลออกมานะครับว่าถวิลเนี่ยนะครับคือคนที่ เป็นคนร้องเนี่ยนะครับไม่ยอมแพ้นะครับก็มีการไปยื่นให้อัยการสูงสุดอุทธรณ์ในเรื่องนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าอัยการสูงสุดจะมีการอุทธรณ์ในเรื่องนี้หรือเปล่าหรือว่าจะยังไงหรือคุณถวิลเองนะครับจะอุทธรณ์เองหรือยังไงก็ต้องคงจะต้องรอดูนะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าที่แน่ๆตอนนี้รู้สึกว่าเรื่องนี้นะครับจะร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะหลายๆคนก็คาดการณ์ว่าถ้าวันนี้หลังจากที่คุณทักษิณเนี่ยได้รับการพักโทษแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับคนต่อไปนะครับที่จะเข้ามาในประเทศได้นะครับโดยไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวก็จะต้องเป็นนะครับน้องสาวของคุณทักษิณหรือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับที่ตอนนี้ มีคดีติดตัวอยู่ก็คือเรื่องของคดีจำนำข้าวเนี่ยโทษจำคุก5ปีแล้วก็มีคดีอีกหลายๆคดีซึ่งล่าสุดคดีที่บอกว่าทำการโยกย้ายนะครับข้าราชการนะครับไม่เป็นธรรมเนี่ยนะครับก็ศาลได้ทำการยกฟ้องไปหลายๆคนก็ออกมาดีอกดีใจนะครับว่าวันนี้นะครับศาลยกฟ้องในคดีนี้เท่ากับว่าเฮ้ยวันนี้นะครับตอกย้ำว่าคุณ อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับโดนนะครับกลั่นแกล้งหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่คดีจำนำข้าวเนี่ยนะครับอันนี้คงจะบอกว่ากลั่นแกล้งไม่ได้เพราะว่าศาลได้ตัดสินถึงที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มีคดีอยู่นะครับแต่จะเข้ามาโดยที่ว่าวันนี้จะใช้เส้นทางเดียวกับพี่ชายนะครับคุณทักษิณชินวัตร โดยเข้ามารับโทษแล้วก็เข้ามาทำการยื่นขออภัยโทษและใช้วิธีการเดียวกันหรือเปล่าหรือยังไงก็คงต้องรอติดตามแต่ที่แน่ๆนะครับคุณถวิลเองไม่ยอมกับเรื่องนี้และก็ต่อสู้ต่อครับถวิลเนี่ยไม่ยอมแพ้ยื่นอัยการสูงสุดเนี่ยอุทธรณ์คัดค้านยกฟ้องยิ่งลักษณ์ยันหลักฐานชัดผิดจริง ถวิลน่ะไม่ยอมแพ้ยื่นเรื่องถึงอัยการสูงสุดให้อุทธรณ์คัดค้านคำสั่งคำพิพากษายกฟ้องนะครับยิ่งลักษณ์คดีโยกย้ายไม่เป็นธรรมยันพยานชัดมีพฤติกรรมผิดจริงเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายถวิลเปลี่ยนศรีนะครับสวอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงหรือสมช.ได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงอัยการสูงสุดลงวันที่ 23 มกราคมเพื่อขอให้อัยการสูงสุดเนี่ยยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในคดีที่ยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะจำเลยในการแต่งตั้งโยกย้ายไม่เป็นธรรมซึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาให้ยกฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยนายถวิลระบุถ้อยคำในจดหมายว่าตนในฐานะผู้ที่เสียหายในคดีอาญาดังกล่าวไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาที่ได้ยกฟ้องทั้งที่พยานหลักฐานที่อัยการนำเข้าสืบต่อชั้นศาลนั้นมีความชัดเจนว่านางสาวยิ่งลักษณ์กระทำความผิดจริงรวมตนนะครับ รวมถึงตนเห็นว่านางสาวยิ่งลักษณ์กระทำความผิดตามฟ้อง ข้าพเจ้ามีความประสงค์ให้อัยการสูงสุดในฐานะโจทยื่นอุทธรณ์คัดค้านคำสั่งพิพากษาดังกล่าวภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดตามอำนาจที่มีที่กฎหมายบัญญัติไว้แต่หากท่านไม่สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ทันเวลาก็ขอให้ท่านยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์ออกไปนะครับเพื่อนะครับยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่กฎหมายกำหนดด้วยในอันที่จะให้คดีที่อ้างถึงครับข้างต้นถึงที่สุดตามกระบวนการกฎหมายต่อไปนายถวิลกล่าวนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ เป็นข้อมูลนะครับจากคุณถวิลนะครับคนที่นะได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ก็คือว่าต้องบอกก่อนว่าตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการย้ายนะครับคุณถวิลเปลี่ยนสีเนี่ยนะครับออกนะครับเรื่องของมันถึงได้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการฟ้องร้องกันซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเป็นไปตามนี้นะครับก็อยู่ที่อัยการนะครับว่าจะสั่งฟ้องจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ยื่นอุทธรณ์ถ้าไม่ยื่นอุทธรณ์ก็เท่ากับคดีนี้จบไปแต่ถ้ายื่นอุทธรณ์เนี่ยก็ต้องไปสู้กันในชั้นอุทธรณ์ต่อแล้วก็อาจจะมีการคำสั่งเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าคุณถวิลเอง นะครับคุณถวิลเองเนี่ยนะครับ คุณถวิลเปลี่ยนสีเนี่ยนะครับถ้าเป็นคนยื่นเข้าไปให้อัยการสูงสุดนะครับทำการอุทธรณ์ผมว่าคิดว่านะอัยการสูงสุดยังไงก็ต้องอุทธรณ์ยังไงก็ต้องอุทธรณ์จะเพิกเฉยในการอุทธรณ์ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดศาลตัดสินมาแบบเนี้ยนะครับแล้วคุณถวิลไม่มีการยื่นหนังสือไปนะครับศาลอัยการสูงสุดอาจจะบอกว่าเอ้ยดูแลข้อมูลทั้งหมดแล้วก็เลยไม่อุทธรณ์หรือเปล่านะครับซึ่งไม่อุทธรณ์หรือเปล่าแต่ถ้าคุณถวิลทำหนังสือยื่นไปเงี้ยคิดว่านะครับอัยการสูงสุดน่าจะต้องอุทธรณ์ในเรื่องนี้แต่การอุทธรณ์เลยข้างในเรื่องนี้นะครับสุดท้ายแล้วศาลจะว่ายังไงก็คงต้องรอดูกันแต่เท่ากับว่าคดีก็ยังไม่จบแต่ถ้าไม่มีการยื่นอุทธรณ์เท่ากับคดีนี้จบยกฟ้องไปเลย จบสิ้นสุดนะครับยกฟ้องไปเลยคดีสิ้นสุดแล้วแต่ถ้ามีการอุทธรณ์แสดงว่าคดียังไม่ถึงสิ้นสุดก็ต้องมีอุทธรณ์ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับก็ว่ากันไปนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้มันจะมีอยู่2ประเด็นนะครับ2ประเด็นก็คือว่าประเด็นแรกเนี่ยครับการนะครับที่ย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีเนี่ยนะครับเป็นการเขาเรียกว่า หนึ่งก็คือย้ายเพราะว่า โดนกลั่นแกล้งหรือเปล่านะครับโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่าหรือย้ายด้วยไม่ชอบหรือเปล่าย้ายด้วยอำนาจหน้าที่ที่ไม่เป็นธรรมหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่การที่ย้ายแล้วมีผลประโยชน์ว่า มีผลประโยชน์ซับซ้อนหรือเปล่าย้ายเพราะว่าต้องการเอาคนของตัวเองเข้าไปหรือเปล่าอะไรอันนี้อาจจะเป็นอีกเจตนาหนึ่งนะครับก็ต้องดูว่าคำสั่งของศาลนะครับที่ออกมาเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆคดีนี้คงจะยังไม่จบง่ายๆก็อย่างที่บอกว่า เรื่องของนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ย มีอยู่หลายคดีนะครับที่อยู่ในชั้นศาลแต่สิ่งที่เป็นคดีที่ตัดสินไปแล้วนะครับแล้วก็มีโทษแล้วก็จำคุกเอาไว้แล้วเนี่ยก็คือถ้าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยแล้วต้องโดนจำคุกทันทีเลยก็คือคดีของจำนำข้าวที่อยู่5ปีซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันว่า สถานการณ์การเมืองจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้รู้สึกว่าเรื่องของนักโทษชายที่ชื่อทักษิณชินวัตรนะครับที่ ตอนนี้ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจก็กำลังเข้มข้นกำลังเข้มงวดเข้ามานะครับแล้วก็เรื่องของอันเนี้ยศาลฎีกานะครับของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองเนี่ยมีการตัดสินแล้วผมก็คิดว่าทีแรกก็คิดว่าเอ๊ะเรื่องนี้คงจะยุติแล้วทุกอย่างแล้วออกมานะครับคนที่เชียร์นะครับนางสาวยิ่งลักษณ์นายกอดีตนายกรัฐมนตรีก็โอ้โหได้เฮกันได้ชื่นใจกันคนที่ผิดหวังก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าคิดว่าเรื่องนี้น่าจะจบแต่ถ้าแบบนี้ ไม่จบแล้ว ไม่จบแล้วยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าจากข้อมูลนี้และก็จากมีการยื่นแบบนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับอัยการสูงสุดจะต้องทำการอุทธรณ์อย่างแน่ๆนะครับจึงต้องอุทธรณ์เพราะว่าถ้าไม่อุทธรณ์อัยการสูงสุดอาจจะนะครับอาจจะโดนคุณถวิลเนี่ยยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลหรือเปล่าหรือว่ายังไงเพราะว่าถ้าตามหลักกฎหมายเนี่ยยังไงก็ต้องอุทธรณ์ยังไงก็ต้องอุทธรณ์เพราะอะไรครับเพราะคุณถวิลได้มีการยื่นไปแล้วนะครับให้ขอให้อัยการสูงสุดอุทธรณ์ซึ่งแน่นอนครับอัยการสูงสุดจะอุทธรณ์แบบไหนเท่านั้นจะอุทธรณ์แบบผ่านให้ผ่านไปทีก็อุทธรณ์แล้วไง หรืออุทธรณ์แบบเข้มข้นหรืออุทธรณ์แบบเข้มงวดหรืออุทธรณ์แบบที่จะเอาชนะหรืออุทธรณ์แบบขอไปทีอันนี้ก็ต้องว่ากันไปก็อย่างที่บอกว่าอัยการสูงสุดเองนะครับก็ต้องโชว์ผลงานของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ให้ได้เยอะๆเพราะตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่านะครับหลายๆคนเมื่อก่อนนี้พูดถึงขบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับก็ขบวนการต้นน้ำนะครับคือขบวนการของตำรวจเนี่ยมีการทุจริตคอร์รัปชันมีปัญหาเยอะแยะมากมายแต่ล่าสุดนะครับเมื่อมีข้อมูลข่าวสารมีการที่เรียกว่าเราอยู่ในโลกโซเชียลมีข้อมูลออกมาเนี่ยก็เลยบอกว่าเอ๊ะตัวสำนักงานอัยการสูงสุดเองเนี่ยนะครับโอ้โหก็มีการทุจริตคอร์รัปชันพอสมควรมีการตั้งอะไรมาหลายอย่างมีหลายๆคดีที่อัยการสูงสุดเองไม่สั่งฟ้องแล้วให้คดีสิ้นสุดไปนะครับแต่ตอนนี้ก็มีการลื้อกันขึ้นมามีการตั้งคณะกรรมการสอบอัยการสูงสุดมันจึงทำให้ ความเชื่อมั่นของสำนักงานอัยการสูงสุดกับประชาชนในมุมมองเนี่ยมันยิ่งออกไปนะครับยิ่งออกไป ทำให้ความเชื่อมั่นนะครับของอัยการสูงสุดของประชาชนเนี่ยในมุมมองของประชาชนเนี่ยนะครับไม่เชื่อมั่นขบวนการยุติธรรมของอัยการสูงสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรุกที่ดินเรื่องของคดีต่างๆนะครับที่ออกมาแล้วก็มีตั้งหลายคดีตั้งแต่คดีบอสมาอะไรเงี้ยหลายๆคดีเลยที่อัยการสูงสุดเป็นคนเป่าคดีแล้วถ้าเรื่องนี้สมมตินะครับเรื่องนี้นะครับที่คุณถวิลเนี่ยไปยื่นร้องต่ออัยการสูงสุดแล้วอัยการสูงสุดไม่ยอมอุทธรณ์ ไม่ยอมอุทธรณ์เนี่ย ผมว่างานนี้ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ เพราะฉะนั้นคิดว่าอัยการสูงสุดยังไงก็จะต้องอุทธรณ์แต่จะอุทธรณ์ประเด็นไหนอุทธรณ์แบบไหนอุทธรณ์ยังไงเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ยังไงก็ต้องอุทธรณ์แต่เมื่ออุทธรณ์แล้วเชื่อเถอะครับว่าคุณถวิลเองนะครับจะต้องมีการไปดูข้อมูลในการอุทธรณ์ของอัยการสูงสุดหรือตอนนี้อัยการสูงสุดเนี่ยอุทธรณ์ไปแล้วหรือเปล่านะครับแต่คุณถวิลไม่รู้หรือเปล่าและก็อัยการสูงสุดไอ้นี่หรือเปล่าแต่การที่คุณถวิลนะครับออกมาให้อัยการสูงสุดเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันว่าเฮ้ยถ้าไม่อุทธรณ์ก็อุทธรณ์ซะหรือถ้าเกิดว่าตอนนี้อุทธรณ์ไม่ทันก็ยื่นนะครับยื่น เวลาอุทธรณ์ออกไปเพื่อทำการอุทธรณ์ตามกฎหมายแต่ต้องการขอให้อุทธรณ์เพราะตัวเองเป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะครับเป็นผู้ได้รับผลกระทบในคดีนี้ก็คงต้องติดตามกันนะครับว่าคดีนี้จะมีการอุทธรณ์หรือจะสิ้นสุดแค่นี้แล้วถ้ามีการอุทธรณ์ นะครับศาลอุทธรณ์จะว่ายังไงจะยืนตามศาลชั้นต้นหรือนะครับจะมีการอุทธรณ์ยังไง ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังได้เลยครับ